สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะพามาเข้าสวนอีกครับสวนทุเรียน มาให้ชมทุเรียนรุ่นหลังครับ ดอกหมอนทองรุ่นหลังครับนี่ครับ รุ่นนี้ทั้งสวนก็มีไม่เยอะครับ มีไม่กี่ต้น แต่ก็ดกพอสมควรครับบางต้น รุ่นนี้ ลุงคิดว่า ท้องตลาด น่าจะต้องการครับ น่าจะต้องการของเพราะรุ่นนี้ของไม่เยอะ รุ่นนี้ทั่วไปดอกไม่ดกเท่าไหร่ครับ ดอกน้อยครับ ก็คิดว่ารุ่นนี้คงจะแพงครับ ถ้าตลาดต้องการ ของ คงแพงครับ เพราะรุ่นนี้ทั่วไปก็ไม่ดก สวนลุงก็มีไม่ดกครับมีไม่เยอะ ครับ ไปชมกันเลยครับ ว่ามีเยอะขนาดไหนครับ ทุเรียนที่สวนลุงก็มีเป็นสองรุ่นครับ สองรุ่น รุ่นนี้คือรุ่นหลัง รุ่นหลัง มีไม่กี่ต้นครับ มีไม่เยอะ ต้นนี้เป็นรุ่นหลังครับดอกยังไม่บาน ก็เริ่มจะมีบานบ้างแล้วครับ ทุเรียนต้นนี้มีเป็นสองรุ่นครับ แต่รุ่นแรกไม่เยอะ รุ่นดอกกำลังจะบานนี่เยอะหน่อยครับ ดอกดกดีครับต้นนี้ เป็นรุ่นหลังรุ่นแรกมีไม่เยอะครับ แต่รุ่นแรกคงไม่ติดครับเพราะมีรุ่นหลังเยอะรุ่นแรกจะไม่ติด รุ่นนี้ ทั่วไปไม่ดกครับ มีบางเป็นบางส่วน คิดว่ารุ่นนี้คงจะแพงครับ ทุเรียนถ้ารุ่นไหน ไม่ดก ท้องตลาดไม่มาก ทุเรียนรุ่นนั้นจะแพง ถ้ารุ่นไหนตรงกันเยอะตลาดเยอะ ท้องตลาดเยอะ รุ่นนั้นจะราคาก็จะไม่แพงเท่าไหร่ครับ ครับสำหรับคลิป ชมดอกทุเรียน รุ่นหลังคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ